คือตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่สุดจะกำลังขับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ก็คือจุดเด่นทั่วๆไปที่เราเห็นในซีรีส์
อืม
Party Box เนี่ยเป็น Light Effect Light Show ของเขาเนี่ยแหละ
ใช่ ไฟ light show
อ่าครับก็จะมีฟังก์ชันบลูทูธด้วยเชื่อมต่อเล่นเพลงผ่านตัวนี้ได้เลย แล้วก็จะสามารถจับคู่กันแบบ ที ดับเบิลยู เอส ได้ด้วยครับเป็น
อืม
Wireless Stereo
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ ผมนัท audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้าย audiocity ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็น JBL Party Box พัน
ครับผม
คือเป็นรุ่นใหญ่สุดของเขาแหละในซีรีส์
ใช่
Party Box
ถูกต้องครับ
อืม
แสงสีเสียงก็จะอย่างนี้เลยดูจากด้านหน้านี่นะครับนี่ก็เป็นแสงที่ออกมาเต็มวงแหวนแน่นอนเวลาเพิ่มเสียงเนี่ยมันก็จะมีแสงในวงแหวนอีกนะนี่เห็นไหม
อือฮึ ครับ อ่าใช่ใช่ใช่คือตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่สุดจะกำลังขับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ก็คือจุดเด่นทั่วๆไปที่เราเห็นในซีรีส์
อืม
Party Box เนี่ยเป็น Light Effect Light Show ของเขาเนี่ยแหละ
ใช่ไฟ light show
อ่าที่แบบปรับเปลี่ยนได้เพิ่มสีสัน
ใช่ก็คือมีทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันนะครับที่ไฟของเขาเนี่ยที่ให้มานะครับอันนี้ก็คือโหมดแรกที่เราเปิดเครื่องมามันก็ขึ้นโหมดนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวลองไล่ให้ดูนะครับอันนี้คือปิดนะครับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดที่หนึ่งโหมดที่สองนะครับที่สามนะครับโหมดที่สี่นะครับเออส่วนตัวผมชอบโหมดนี้มากเพราะว่ามันเป็นไฟลุกเห็นไหม
อืม อืม อ๋ออันอันนี้จะเอออันนี้สวยดี
ดูดิ เป็นเปลวไฟเห็นไหมครับ
อ๋อเป็นเปลวไฟลุกขึ้นมา
อ่า ใช่
อ๋อ
เป็นโหมดที่สี่ครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือปิดเหมือนเดิมครับแล้วตัวนี้ก็มีฟังก์ชันพิเศษเหมือนเดิมเกือบทุกๆตัวที่ซีรีส์
โอเค ครับ
Party Box ต้องมีก็คือ Bass Boost เองขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม
อืม โอ้โห
มีสองขั้นครับ มีขั้นหนึ่งขั้นสองครับผมแล้วก็ปิด
อืม อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ธรรมดาแล้วที่พิเศษกว่าตัวอื่นเนี่ยเขาให้อะไรมานะครับคุณที่เป็นสี่เหลี่ยมเยอะๆข้างด้านบน
อ่าด้านบนเนี่ยจะเป็น ดีเจ Pad คือเราจะเล่นเสียงเอฟเฟกต์แบบ
อืม
ดี เจ ได้ครับเขาก็กดเปลี่ยนได้ว่าเราจะเล่นเสียงแบบไหนเป็นเสียงกลอง
อืม
หรือว่าเสียงเสียงเปียโนเสียงอะไรอย่างเงี้ยเสียงเอฟเฟกต์อ่ะ
ดีเจ ต่อไปนะครับมันก็จะมีโหมดที่เป็นโหมดคาราโอเกะของเขาด้วยนะครับสำหรับเจ้า Party Box พันก็คือเป็นโหมด
อ่า
Voice Cancel นั่นเอง Voice Cancel เนี่ยก็คือเราเสียบไมค์เข้าไปปุ๊บ Voice Cancel จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะเสียบไมค์ผ่านเจ้าตัวนี้เข้าไป
อืมถูกต้องถูกต้อง
พอเราเปิดเพลงเนี่ยเราก็มีเพลงเนี่ยเป็นเสียงร้องออกมาถ้าสมมุติเรากด
อืม
Voice Cancel ปุ๊บเขาก็จะตัดเสียงร้องของเพลงนั้นออก
อ๋อ
ก็เหมือนแบบว่าตัดแย่งความถี่นั้นออกไป
ตัดแย่งความถี่ที่แบบมีเสียงร้องออกไปให้เราใส่เสียงร้องของเราเข้าไปเอง
อ่า ถูกต้อง ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เหมือนเป็น อ่าใช่ใช่
ถูกต้องมันก็ยังมีแบบเพื่อนแบบพวกคอรัสเหมือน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 เขาคอรัสให้เราอ่ะ
อ่าถูกต้อง อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ใช่ใช่อ่า ใช่แล้วก็มีคีย์
คีย์ก็ปรับเปลี่ยนคีย์เพลงได้
อืม
จะเอาสูงเอาต่ำ
ถูก
อันนี้ก็เหมือนกันครับ ต้องเสียบไมค์เข้าไปก่อน มันจะใช้ได้แค่โหมดแบบตอนใช้ไมค์เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วก็มี Echo
เหมือนกัน Echo ก็เหมือนกัน
ถูกต้อง Echo ก็คือเหมือนว่าเพิ่มมิติของการร้องให้เรา
เพิ่มมิติใช่ใช่ครับ
ต่อต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มวงกลม
เป็นปุ่มควบคุมการเล่นของไฟเนี่ยแหละ
อืม
เราเปลี่ยนสีไฟได้
สามารถ control ไฟที่อยู่ข้างหน้านี้ผ่าน numpad ที่อยู่ด้านบน
อ่าใช่ใช่
อ่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มีแอปพลิเคชัน control นะครับรองรับครับ
ครับไม่มีไม่มี
เพราะว่ามันเป็นตัวที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วด้วย
อืมคือออกมาก่อนสามหนึ่งศูนย์
ใช่
เจ็ดหนึ่งศูนย์อีก
ใช่ แล้วก็มีบลูทูธนะครับ
ครับก็จะมีฟังก์ชันบลูทูธด้วยเชื่อมต่อเล่นเพลงผ่านตัวนี้ได้เลย แล้วก็จะสามารถจับคู่กันแบบ ที ดับเบิลยู เอส ได้ด้วยครับ
อืม
เป็น Wireless Stereo ถ้ามีสองตัวจับคู่กันเล่นเพลงสำหรับสเปคครับ
ใช่
พาไปดูสเปคลำโพงนิดนึง เขาจะมี
อืม
driver เสียงแหลมอยู่หนึ่งอัน
อืม
ตรงด้านบนสุดเลย
นี่ ตรงนี้
ใช่ครับ แล้วก็กลมๆ สองอันด้านล่างเนี่ยจะเป็น
กลมสองดอก
mid range
อืม
ขนาด เจ็ด นิ้ว สอง ดอก แล้วก็จะมี subwoofer อยู่ข้างใต้เป็น down firing woofer ครับ ก็ยิงลงพื้นอ่ะ
ใช่
อ่า
รับรองว่ากระหึ่มแน่นอน แล้วก็ตัวนี้เนี่ย คือน้ำหนักเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเขาก็ให้ล้อมาด้วย
ครับ
ไว้ลากไปตามสถานที่ต่าง
อืมคือน้ำหนักเนี่ยเกือบ สามสิบห้า กิโล แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีล้อ
ๆใช่ มีล้อกับที่จับลาก
ที่ อ่าที่ที่ช่วยในการเคลื่อนย้าย
ถูกต้องแล้วก็แล้วก็ด้านข้างนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีจุกสีส้มๆให้ตรงนี้
หมายความว่าอะไรครับ
ก็คือไว้เปลี่ยนแนวกระจายเสียงสามารถนอนได้
อืมวางนอนได้อีก
แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับผมแต่
ครับ
แล้วก็มีให้ test เสียง bass boost ทั้งสองระดับเลย ทั้งหนึ่งทั้งสอง
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ปิดว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปชมกันเลย
ครับ ต่อไปครับในส่วนของด้านบนตัวเครื่องครับปุ่มแรกเลยปุ่มนี้ครับจะเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนไฟเอฟเฟกต์ได้นะครับนี้เรากดเลือกชนิดของแสงไฟที่เราต้องการได้เลยแล้วก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับถัดมาก็จะเป็นปุ่มบลูทูธแล้วก็ล่างสุดเนี่ยจะเป็น Source Select เราจะเปิดเพลงผ่านบลูทูธเราก็กดเลือกมาเป็นบลูทูธครับหรือเราจะเปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี เราก็เลือกกดลงมาตรง ยู เอส บี ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเรานำ Source Input เข้ามาเป็น aux นะครับเราก็เลือกเป็น aux ได้เลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Line In ก็คือแบบ อาร์ ซี เอ Input ถัดมาครับจะเป็น Voice Cancel ตรงนี้ครับถ้าเรามีการเสียบใช้งานไมโครโฟนเนี่ยเราก็จะใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้พอเราเปิดเพลงเนี่ยเรากดปุ่ม voice cancel เขาก็จะตัดย่านความถี่ที่เป็นเสียงร้องออกไปแล้วเราก็ร้องเพลงเข้าไปได้เลยจะมีปุ่มปรับคีย์ตรงนี้ด้วยครับเปลี่ยนคีย์ของเพลงได้จะเพิ่มจะลดคีย์ได้เลยให้สูงให้ต่ำนะครับแล้วก็เป็น Effect Echo ในส่วนของตรงนี้ครับก็ต้องมีการเสียบใช้งานไมโครโฟนนะครับถึงจะใช้ได้ด้านขวาตรงนี้ครับจะเขียนว่า Smart ดี เจ อันนี้เขาก็จะช่วย sync อันนี้ครับเขาก็จะวิเคราะห์เสียงเพลงแล้วก็ Effect ดี เจ เนี่ยให้มันเข้ากันได้ให้มันตรงจังหวะกันนะครับในส่วนของด้านล่างครับจะเป็น ดี เจ Pad อ่าก็มีให้เราตามนี้เลยถ้าเราจะใช้งานครับเราก็กดปุ่มนี้ครับอ่าก็จะเป็นสีก็จะเป็นสีขึ้นมาให้เรากดเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างนะครับกดให้ดูอ่าเสียงก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดเรากดตรงนี้ทีนึงสีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสียงอีกชุดหนึ่งขึ้นมาอ่ามันก็จะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับอ่าแตกต่างกันเลยอ่าอันนี้ก็คือเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราก็กดมานี้ครับอันนี้คือไฟจะปิดหมดก็คือมันจะไม่มีเสียงแล้วส่วนปุ่มนี้ครับจะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมไฟด้านหน้าแล้วก็กดเลือกสีไฟได้เลยจะให้เป็นแบบไหนนะครับก็ลองเล่นกันดูครับส่วนปุ่มตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นปุ่ม Record สำหรับ Record เสียงจังหวะ ดี เจ ที่เรากดลงไปยกตัวอย่างผมกดนะครับ เขาก็จะบันทึกเสียงเอฟเฟกต์วน loop ให้เราเลยครับ เราก็สามารถกดกดเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มนะครับในการลบ loop ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วเราก็บันทึกใหม่เข้าไปได้ครับ ในส่วนของตรงนี้ครับ ขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Bass Boost ครับ ก็จะมี สอง ระดับนะครับ เลือกใช้งานได้ สอง ระดับเลย กด สอง ทีก็เดี๋ยวเสียงเบสเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมา สอง ระดับเลย หรือกดอีกทีนึงก็จะเป็นปิดไปครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มการควบคุมเพลง ก็จะมีบวกลบ volume แล้วก็เป็นปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลงตรงกลางครับ ในส่วนของด้านหลังครับ JBL Party Box พัน เนี่ยก็จะมี Input รองรับ สอง รูตรงนี้ครับ เป็นไมค์กับกีตาร์ก็คือเสียบได้ทั้งไมโครโฟนแล้วก็กีตาร์เลย แล้วก็จะมี volume ให้เราปรับ สอง ช่องเลยครับ แล้วก็จะมี Line Input ที่เป็น อาร์ ซี เอ นะครับคู่หนึ่งตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี Output ออกไปด้วยอีกคู่หนึ่งครับ จะมีปุ่มสำหรับลิงก์นะครับ จะเขียนว่า Channel ไว้ลิงก์เป็นสเตอริโอกัน สอง ข้าง แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรองรับไว้ช่องหนึ่ง ยู เอส บี เนี่ยสามารถเล่น Playback ไฟล์เสียงจาก thumb drive flash drive ได้ หรือว่าจะใช้ในการชาร์จอุปกรณ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่อง aux Input ให้เราอีกหนึ่งช่องครับ ส่วนช่องเล็กๆข้างบนครับจะเขียนว่า gain อันนี้เป็นปุ่มปรับ gain สำหรับ Input ของไมค์แล้วก็กีตาร์ที่เรานำมา Input นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นพัดลมครับ
The world has been left broken. Open your mind. The world has been left broken.
Look around you.
โอเคครับผมก็ได้ฟังเสียงเต็มที่เรียบร้อยแล้ว
โหต้องบอกว่าดังสะใจกระหึ่ม
เออ คือเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วผมมาฟังพันเนี่ยผมว่าผมก็ลังเลเหมือนกันนะ
อ่า
อ่าว่าจะเลือกอันไหนดีก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่
ใช่ ครับ
ลังเลระหว่างพันกับเจ็ดหนึ่งศูนย์
อืม
ผมว่าพันนี้ก็คุ้มไฟสวยด้วย
ใช่
ใช่แล้วก็ลูกเล่นเยอะแต่ว่าถ้าสมมุติเอาความสะดวกการปรับการอะไรสะดวกเนี่ยก็เจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ได้เพราะเขามีแอปมารองรับแล้ว
ถูกต้อง
ครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวนี้นะครับเป็น JBL Party Box Series นี้นะครับผมเป็นตัว พัน นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ audiocity dot co dot th นะครับผม
สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ครับผมทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ